Everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. 'Cause it's one.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมนำนิยมผมลิตเติ้ลแบนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเกม ARK Survival อีกครั้งนึงแล้วนะครับผมโอเค วันนี้ก็จะมาฟักไข่นะฮะ เป็นไข่น้องกิกาโนนะครับผมโอเค ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสามวิมั้งนะผู้ชม นี่นะฮะก็ฟักไว้นะครับผมเหลือประมาณสามวินาทีเท่านั้น หนึ่ง ศูนย์ ออกมาแล้วครับผม นี่ออกมาเป็นเลเวลสี่ร้อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ อืม น่ารักเลยนะผม เราเอาเนื้อให้มันกินก่อนเนาะ โอเค มาบเข้าให้ แล้วผมไปเอาอันนี้ก่อน มันเรียกอะไรวะ ผมก็เจอตัวผู้นานเลยนะผู้ชมเนาะ โอเค นี่นะครับ น้องพิงกี้ของเรา ดูสีนะครับ เพราะว่าสีมันสวยนะ โอเค อืม อะไรวะ กูจะหาเลยเนี่ย อันนี้ ใช้ได้เปล่าวะ ไม่รู้สิ กูคุยกับใครวะเนี่ย เออ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว นะฮะ เออ คลิปนี้นะฮะ ก็จะมาจับน้องจิงโจ้นะครับผม เมื่อกี้ เบบี้จิกาโน นี่นะฮะ ใส่ไปเลย มันจะได้โตเร็วขึ้นนะฮะ อุ้ย กินเนื้อหมดแล้วว่ะ อือหือ หมดไวจังอะลูก หือ กินเยอะนะเราเนี่ย เนี่ย แป๊บเดียวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านผู้ชม มันโตไวนะผมใส่ เอ้าลืมลูกดอกอะท่านผู้ชม แม่งลืมอีกแล้ว โอ้ตาย กูขี้ลืมจังวะ ลูกดอกอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ ปืนหายไปเฮ้ย น้องโจโจ้ดันนะฮะ ต้องหาปืนแป๊บ ดีซีดอัพปืน ดีซีดอัพปืน จิ้มหายแล้วท่านผู้ชมมันมืดว่ะ อืม ปืนผมหายว่ะ จะจับก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนาะ นี่เห็นละ โอเค จะจับตัวอะไรก็ไม่ได้เตรียมมาเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าไอโจโจ้มันกินอะไร ผมรู้แต่ว่ามันกินเห็ดแลนะฮะ เห็ดแลแลฟ เป็นจะกำลังจะพูดว่าแลฟลาเวอร์ ไม่ใช่นะ เห็ดแลธรรมดานะ ผมดูลูกมันก่อนนะครับ damage มาสี่ร้อยสามสิบเลยว่ะ โหดอยู่นะ เดี๋ยวเอาเนื้อให้มันอีก กินเยอะว่ะ ผมขอปรับเช้านะท่านผู้ชม ขอขออนุญาตใช้ก๊อตโหมดปรับเช้านะฮะ ขี้เกียจนอนเพราะว่าที่บ้านไม่มีเตียงครับผม ลืมทำเตียงไว้นะฮะ ไม่ใช่เตียงอยู่ที่เสานะ โอเค เอาไว้จับตรงนี้แหละ ตรงตรงไหนดีวะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ได้วะ ไม่นะ ตรงนี้ได้อยู่นะครับผม โอเค เราพาสซีฟก่อน มา ตอนแรก มับเข้าให้ เออน้องโจโจ้ เรียบร้อยครับผม สลบไปแล้ว เม็ดเดียวรู้เรื่องครับผม โอเค ก็สลบอยู่ที่หนึ่งพันนะสำหรับอีตัวนี้ มา จับมาสองตัวเลย อืม เอาไว้เป็น เอ่อ ความน่ารักของบ้านนะฮะ <laughs> เอาเป็นความน่ารักของบ้านนะครับผม โอเค สลบไปสองตัวแล้ว ตัวนี้เลเวลสองร้อยนะ อ๋อ เป็นเพศผู้ผู้กับตัวเมียด้วย สวยเลย เฮ้ย เดี๋ยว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 ค่าสลบมันลดไวยังวะ มับเขาให้ โอเค มันหิวไวอยู่นะครับผม จังหวะนี้ โอ้ย นี่นะฮะ ย้ายเข้าไปเลย เฮ้ย ผมยังไม่ทำที่ขี่มันเลยวะ รอดูตัวนี้นะครับผม อืม ได้ปะ โอ้ ขึ้นทีละเก้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ ไม่เป็นไร รอไปนะฮะ ระหว่างรอแล้วก็เลี้ยงอีน้องกีก้าไปนะครับผม เพราะผมไปเอาอันนี้ก่อน ไปเอายาก่อน ลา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  ลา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  อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ มันตัวกีก้าสิ โอเค ทีเล็กมีอีกไหมลูก ทีเล็กอาหารหมดแล้วว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะตื่น เอาวันนี้ไว้ให้มันก่อน ไบโอท็อกซินนะฮะ นี่ อุ้ย ตัวนี้ขึ้นหกสิบว่ะ อันเดียว เดี๋ยว ก็ยาสิบเหมือนกันนี่หว่า แต่ตัวนี้มันขึ้นหกสิบว่ะ เวลเยอะขึ้นหกสิบ เวลน้อยขึ้นเก้าเปอร์เซ็นต์ อหย่างของมึงว่ะ งงนะผม เนี่ย เนี่ยสิบแปดเนี่ย อันนี้น่าจะได้นะครับผม เดี๋ยวที่ขี่มันชื่ออะไรวะ P R O C O นี่นะฮะ เหมือนที่ขี่ทีเล็กเลยเว้ย โอเค เราไปที่โต๊ะคราฟกันเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าของจะพอไหมนะ ถ้าไม่พอก็ต้องฟาร์มนะครับผม แม่กูไม่ได้เตรียมด้วยขาด ขาดขาดอะไรวะขาดนี้นะฮะ เขาเรียกอะไรอะขน ขาดขนนะฮะ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไม่มีขนนะชิบหายแล้วอันนี้ตัวนี้มีอันนี้มีสาม ทีเล็กมีไหมลูก ทีเล็กไม่มีว่ะท่านผู้ชมต้องไปฟาร์มขนซะละ แม่ ไม่ได้เตรียมเลยเลย ไปครับเมืองหนาวครับผมขนเยอะกับแมมมอส คลิปนี้ยาวๆครับไม่รีบไม่รีบแต่ต้องเอาเนื้อไปยัดไอ้หนูนะก่อนเดี๋ยวแม่งตายอีก ไอ้หนูลูกพ่อ อือหือกลับมา ก็กลับไปนะฮะต้นไม้เกิดเฉยเลยเนี่ยบ้าได้แล้วไอ้ตัวนั่นอ่ะ โอ้ตาย เดี๋ยวเนื้อเนื้อมา อือหือ โตไวจัง เจ้าหลังก้า เนาะผมยัดอันนี้ก่อน แม่มันยุ่งยากเหลือเกิน ขนไม่พอโอ้ตาย ได้ยินแต่เสียงม้าวะม้าผมหรือม้าใครวะ ไม่เป็นม้าผมนะฮะ กิฟฟินบินไปเลยลูก กิฟฟินบินไปลูกเอาให้ถึงเลยเร็ว ผมเจอกีก้าตัวหนึ่งนะฮะอยู่เอ่อเขานี้นะฮะเขากิฟฟินนะ เปล่าวะเออนั่นแหละนะฮะเจออยู่เขากิฟฟินตัวหนึ่ง เลเวลประมาณสามสิบผมไม่น่าจะจับเพิ่มมานะเพราะว่าไม่มีที่จะจอดแล้วนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบกีก้าเท่าไหร่ถ้าเป็นเซิร์ฟออนไลน์ก็น่าจะ จับเยอะอยู่นะฮะผม โอ้ได้ทีละสามเองต้องเอาหมามาฟาร์มอ่ะ โอ้โห โอ้โห ต้องเอาอุทัยทัน ตัวผู้อะ ต้องเอาหมามาฟาร์มวะท่านผู้ชม โอ้ได้มาทีละสี่ทีละห้าเอง อะไรครับเนี่ย สมมติว่าถ้าผมฆ่ามันแล้วผมยังไม่ได้แท้เนื้อผมเอาอะไรฟาร์มได้บ้างวะกูไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะ ได้ทีละสามเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เอาสักที่ขี่มาหนึ่งก่อนแล้วกันนะ อุ้ยแรดแรดได้เยอะว่ะ <laughs> ทุย แรดได้เยอะว่ะนะครับผม แรดได้เยอะคืออะไรวะ แม่งแหล่งใต้ แหล่งใต้ดูกูพูดเหนือวะ อุ้ยแรดได้เยอะอะ <laughs> อีกแล้ว กูไม่พูดละ <laughs> ก็เข้าเสี่ยงตัวเองวะท่านผู้ชม ร้อยยี่สิบว่ะ ต้องไปหาแรดนะฮะ แรดมันได้เยอะนะฮะ คุณแมงว่านานตายยังวะเพื่อสองร้อยเลยเว้ย โอเค ตรงไปหาน้องแรดนะฮะ แรดมันได้เยอะนะครับผม อืม นี่ไงท่านผู้ชมได้ทีละสิบหก ยี่สิบสองนะครับผม โอเค อุ้ย มีไข่ด้วย เราต้องเก็บไข่ละ ทีแรกสีขาวมันเยอะกว่าช่วงนี้ ตัวนี้ได้ปะ ไม่ได้วะ ได้แต่เนื้อน่อง น้องแรด นี่สามสิบเจ็ดว่ะ อืม แมมมอสก็ได้ มันก็มีขนเยอะอยู่นะ ทำไมไม่ค่อยได้วะ ยังไม่ได้จับนกอาเจนนะท่านผู้ชม ว่าจะมาคีบบีเวอร์มาไว้บ้านสักตัวสองตัวอะไรเงี้ย แต่แม่งก็ไม่เจอเลย <laughs> อะไรวะ ได้เท่าไหร่แล้ววะ ขนได้อีกร้อย ต้องการอีกนิดนึงอ่ะ น่าจะร้อยสี่สิบวะ แรดจ๋า สักตัวเถอะ อยู่ไหนวะ เออ ช่างมันเถอะนะฮะ น้องแรดไปไหนอีกวะ ต้องการอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ยไททันมาเดินไปวะ อยากจับมากเลยไททันเนี่ย แต่ของยังไม่พร้อมว่ะ พร้อมมาแหละนะฮะ แต่ขี้เกียจนะผม <laughs> โอ้ยตายแล้ว ขี้เกียจอีกแล้วกู อุ้ยไข่อันนี้สวยว่ะ อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ เก็บมาก่อนนะครับผม เอาไว้ทำคลิปเบิ้ลไปจับ เอ่อ อะไรวะ เนสซี่ หรือ เควสซอนะฮะ นี่นี่ไงน้องแรด หน้าขน นี่ท่านผู้ชม เราก็จะไปเล่นน้องโจโจ้กันเลยนะฮะ น่าจะพอละ ผมมีแววว่าผมจะจับกิฟฟินอีกตัวหนึ่งนะครับผม ใช่ เป็นกิฟฟินดันเจียนอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะท่านผู้ชม มันคนละสายพันธุ์ โอเคนะฮะ มีน้องคนนึงบอกว่านะฮะ พี่ผสมพันธุ์กิฟฟินดูหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวเมียเกิดเลยนะฮะ คือผมฆ่าไปทำเป็นคิบเบิลกิฟฟินไปสี่สิบอันคือ ไม่สี่สิบอันเดียวผมฆ่าไปสิบกว่าตัวนะฮะ มันก็ยังไม่เกิดเลยนะฮะ ตอนนี้ เกิดแล้วแต่มันไม่ แต่มันไม่มีสายพันธุ์ ไอ ซี อ่ะท่านผู้ชม โอเค มันไม่มีสายพันธุ์กิฟฟินดันตัวเนี้ย คือมันหายากมากเลยอะ โอเค กลับมาตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ผมขอตัดต้นไม้ก่อน ลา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  หนัง เอ้ยไม่ใช่หนังดิอันนี้มันนั่นอยู่นะ มันอะไรวะ มันหนักอะเห็นปะร้อยสิบหก โอเค ผมใช้ร้อยห้าสิบว่ะเดี๋ยวผู้ชมไม่ไม่พอว่ะ ไม่เป็นไร ใส่อันเดียวไปก่อนแล้วกัน ผมนึกว่ามันใช้แค่ร้อยยี่สิบผมเร็วมาแค่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ มันไม่พอว่ะสองร้อยแปดสิบ damage อยู่หกพันนะตอนนี้ โอเค สวัสดีน้องโจโจ้ผมขอเปลี่ยนสีมันนะผม ขอใช้ God Mode เปลี่ยนสีมันแล้วกันนะ นี่ อุ้ยมันน่ารักว่ะผมชอบมากผมผมตามหามันมานานแล้วไอตัวจิงโจ้ดันเนี่ยมันมันเพิ่งเข้ามาเว้ย มันเป็นดันแรกๆเลยนะครับที่มีจิงโจ้ดันนะ โอ้ย ไหนวะเปลี่ยนสี สีส้ม อุ้ยสีนี้แบบ ข้างล่างแม่งอย่างแม่งอย่างจี๊ดเลยอะ โอเคสีไหนดีวะ แล้วผมลองเอาสีน้ำเงินยัดดูดูทุย ผมลองเอาสีน้ำเงินยัดดูหน่อยนะครับผมว่ามันจะเป็นสีชมพูไหม เพราะสีส้มผมไอตัวลิงผมตอนแรกเป็นสีส้มใช่ปะผมเอาสีสี โอ้ยลิ้นพันว่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> โอเค ลิงผมเอาสีน้ำเงินยัดอันเดียวมันก็เป็นสีชมพูเลยนะ ปุ้มชักกันละกา เฮ้ยเป็นสีชมพูว่ะอุ้ยได้อยู่แล้วผู้ชม มีท่าอะไรบ้างวะ อ๋อ อุ้ยโดดสูงมากเลยอะ โอ้ my god ตีนชา โอเค อ๋อมาใส่หมวกได้ด้วย อุ้ยสวยเลยนะผู้ชมได้มาอีกห้าสิบแปดเวล อัดเลือดไว้ก่อนนะผมจังหวะนี้เลือดไปที่หนึ่งหมื่นก่อน โอเค แล้วก็น้ำหนักนะฮะ damage ไปนิดนึงแล้วก็ speed ครับผม speed ร้อยสิบห้าก่อน นี่เลือดอยู่ที่หมื่นสองแล้วนะครับจังหวะนี้ สำหรับน้องโจโจ้ของเรา อือหือ เดี๋ยวทดสอบ damage ว่ะเก้าร้อยว่ะ เท่าเดิมนี่ว่ะ แต่เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงมันก็เท่าเดิมนะฮะอ๋อโอเคนะฮะตอนนี้ก็ได้แล้ว อืมผมจะผสมพันธุ์จิงโจ้เลย โอเคตัวนี้สีสวยว่ะท่านผู้ชม อืม ตามมาลูก ไหนโดดดึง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  <laughs> บูมชักกันละกา มา เข้ามาในกรง ตามมา เอ้ยมันน่ารักว่ะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ อู้ตัวอย่างใหญ่เลยว่ะ จะทะลุกรงละ แล้วผมขอยัดโปรตีนดัสไอตัวนี้ก่อนนะฮะ ให้มันเลเวลมันขึ้นก่อน มันจะได้แบบโหดๆนิดนึง มาก็ให้ขึ้นมาอีกห้าแสนเวลนะฮะผมจังหวะนี้ อัดเลือด damage ไปเลยแล้วน้ำหนักอีกนะครับผม stamina ด้วย โอเค ก็อยู่ที่สองพันเก้าอ่ะ โอเค ผมก็จะผสมพันธุ์มาเลยนะครับ โห ผมหิวน้ำว่ะ โอ้ย ตัวนี้ไม่มีที่ขี่นี่ว่าลืม มันทำมาเหมือนที่ขี่ทีเล็กมากเลยอะท่านผู้ชม ที่ขี่ของอีโจโจ้ แม่นึกว่าอันเดียวกัน โอเคนะฮะ แล้วผมเอากรงมาก่อนเนาะ กรงอยู่ในนี้ อือหือ หมูไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ผมจะตัดมาตอนมัน wandering เสร็จนะฮะผม ครับ ตอนนี้ก็อีกยี่สิบสามนาทีมันก็จะคลอดลูกแล้วนะครับผม โอเค ทุกคนอยากเห็นลูกมันไหมอ่า ต้องทุกคนต้องอยากเห็นลูกมันสิครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเอาเนื้อยัดไอ้ตัวเล็กก่อนนะ ถ้าทุกคนอยากเห็นลูกมันท่านผู้ชมต้องกดไลค์สำหรับคลิปนี้ผมสิบไลค์ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ขอสักสิบไลค์ก็พอแล้วนะฮะ อือหือ น้องกิกะ เอาไปกินลูก กูโตไวมากท่านผู้ชม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแป๊บเดียว ต้องเอามันออกมาละ เดี๋ยวมันโตเกินกว่านี้วะ โอเค ให้มันตามมา ตามมาปะคำ ไม่เตือนตามวะ คลาสสิก มา ตามมา โอเค ตามมาลูก โอ้ย มันเด็กแว้นเลย ควันนี่มาไกลนะลูกนะ คลิปนี้น่าจะไม่ได้ประมาณ หนึ่งพัน พี เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ดิ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ น่าจะเป็น เจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดร้อยเท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยหกสิบ นะ เจ็ดร้อยสี่สิบ ไม่รู้ดิ นั่นแหละนะ ประมาณ เจ็ดร้อย พี นะ ผมคิดว่านะ คลิปนี้น่าจะได้ประมาณนี้ เพราะว่า หนึ่งร้อย พี ก็ทำได้นะครับ แต่มันนานท่านผู้ชมมัน เอ่อ ผม ผมต้องใช้โทรศัพท์ด้วยไงประเด็นอะ คือประมาณคลิปประมาณ ยี่สิบ นาทีผมน่าจะทำ หนึ่งพัน พี ได้นะครับ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบเอ็ด นาทีขึ้นไปน่าจะเป็น เจ็ดร้อย พี นะ โอเคนะครับ โอเค อือหือ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนอีจิงโจ้มันจะออกฟักลูก ทุย มันจะออกลูกนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมตัดมาเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้จิงโจ้ก็อยู่ประมาณห้า สี่ สอง ฮะ ออกมาแล้วนะครับผม นี่ น่ารักเชียว โอเค ตามมาลูก ตามมา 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 นี่นะฮะ อุ้ยน่ารักเลย <laughs> โอ้ยผมว่าน้องมันน่ารักว่ะ อืม ได้สีเหมือนแม่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะ ตัวแม่มัน ผมขอเปลี่ยนสีลูกมันด้วยนะครับผม เอาสีไหนดีเอ่ย นี่สีนี้ สีเข้มละ โอเคนะครับ นี่น้องน้องกีก้าก็เลือดอยู่ที่สองหมื่นแล้วนะครับผมสองหมื่นเอ็ดนะตอนนี้ อุ้ยค่าสรุปเท่าไหร่วะเนี่ยสองแสน my god สองแสนเลยวะ ค่าสรุปมัน ขอขอยัดเนื้อก่อนนะครับผม ถ้าผู้ชมอยากให้น้องกีก้าชื่ออะไรก็เมนมาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคนะ มันโตไวมากนะครับผมแป๊บเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ นะอยากให้มันชื่ออะไรก็เมนมาได้นะครับผม แล้วก็น้องจิงโจ้ตัวเล็กด้วยนะครับ อยากให้มันชื่ออะไรก็เมนมานะครับ หรือจะเป็นสองตัวนี้นะครับ บอกชื่อเมนชื่อมาได้เลยนะครับผม โอเค ยูน่าน่ารักว่ะ เออ โทษที ไม่ได้ตั้งใจครับ มัน ผมอยากรู้ มัน มันไปอยู่ใต้ท้องมันได้ไงอ่ะ มันเข้าไปได้ยังไงวะ มันเข้าไม่ได้วะ มันเข้าไงวะ เออ โอเคนะครับ ผมก็จะมันไปเล่นสักนิดนึงนะ นี่ ผมอยากทดสอบว่ามันตกจากที่สูงมันจะเจ็บไหมนะครับ อะไรมันขึ้นเนี่ยข้างหลังมันเนี่ย มันฟาร์มอะไรได้บ้างวะ อ๋อ ฟาร์มไม้ได้นะครับผม ฟาร์มเบอร์รี่ได้ไหม ฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้นะครับ โอเค นี่นะครับ จะมาลองให้ดูนะครับผมว่ามันจะเจ็บไหมนะ นี่ สูงแบบนี้เจ็บแน่นอน อุ้ยไม่เป็นไรครับผมผู้ชม โอเค นี่ ถูกขึ้นหลังคาเลยวะ โดดอย่างสูง นี่นะฮะ คือมันหันหัวเร็ว ผมชอบตรงมาหันหัวเร็วนี่แหละนะครับผม นี่ โอเค เฮ้ยจิงโจ้โตไวว่ะ มันกินอะไรวะ มันกินเบอร์รี่ปะ นั่นแหละ น่าจะใช่เบอร์รี่นะ โอเค น่ารักมากนะครับผม เอาไว้ คลิปหน้าอยากให้จับตัวอะไรก็เมนมานะครับ แต่ไททันเราก็น่าจะเอาไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ไททันผมก็ไม่น่าจะจับในเวลานี้นะฮะ เพราะว่าเอามาก็ไม่มีที่จะเก็บมันไว้นะครับผม โอเค มีหมาดันแล้วก็ดิโกมัตแตกอะไรบ้างบ้าอะไรบ้าๆบอๆอะ โอเค อืม อืม เออ หน้าแดงแจ๋เลยลูกพ่อต่อยลุงไม่เลยอืม เอ้ยสีขาวเอ้ยสวยว่ะ นะฮะ โอเค ม้ายูนิคอร์นก็ไม่ได้เต็มอันนี้สักทีนะ ผมว่าจะผสมอีกเอามาสักสองตัวเอามาไว้สองล็อกนะครับผม โอเค นี่ น่ารักเลยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาจับจิงโจ้ แล้วก็ผสมจิงโจ้ แล้วก็ฟักไข่กีกาโนซอรัสนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ